แม่พรก็สิต้มหอยจ้ะหอยเชอรี่ แล้วก็สิ นึ่งผัก นึ่งผักนี่มีผักหวานบ้าน ผักตำลึง ผักขม แล้วก็ดอกแค แล้วก็ผักบุ้ง ชีวิตแม่พรกันนี่แหละ อันนี้แม่พรก็สินึ่งกระปูสักก่อนนะจ้ะ แม่พรสิต้มหอยกันได้จ้า ชีวิตประจำวันของแม่พรนะจ้ะ พ้อกันอีกแล้วจ้า แม่พรสินึ่งปูน้ำด้วยจ้ะ นี่คือปูนาด้วยจ้าแม่พรพยายามรอบมาจ้ะ แม่พรสินึ่ง นี่แหละ ชีวิตบ้านนอกบ้านนาแม่พรอยู่ในนี่แหละจ้ะมีความสุขจ้า อันนี้ก็ แม่พรก็สินึ่งผัก เนื้อจ้ามีผักบุ้งสิล้างซะก่อน อันนี้ก็ผักขมจ้ะ อันนี้ก็ผักคาด บ้านเฮาผักคาดใส่ออมกบออมน่องงัว นี่ก็ดอกแคด้วยจ้า นี่ก็ผักปัง นี่คือผักปังเลยจ้ะ แม่พรสิไปล้างซะก่อนจ้า ของบ้านนอกเฮาอันนี้คือพริกสด อันนี้ก็พริกหนุ่มพริกหยวกจ้ะแม่พรก็สินึ่งใส่กัน นึ่งผักกันเลยจ้า บัดนี้แม่พรสิจิ้มหอยกันเด้อจ้า แม่พรสิจิ้มหอยให้เบิ่งเด้อจ้า เอาออกมาแล้วจ้า เอาออกมาแล้วก็คั้นน้ำบักนาวจ้า ล้างน้ำบักนาวเลยจ้า บัดนี้เฮาก็มาเตรียมเครื่องยำเลยจ้า เฮาหั่นหอย ข่าจ้า นี่คือข่าเด้อจ้า แล้วก็หัวปลีจ้า แล้วก็ใบขิงจ้า แล้วก็ต้นหอม ผักชี มีผักชีใบเลื่อย ผักชีฝรั่งกับต้นหอม ผักชี บัดนี้แม่พรสิหั่นกันเด้อจ้า เครื่องยำมันก็มีแค่นี้แหละจ้า จ้า หั่นขนาดนี้แหละจ้า แล้วก็ต้องใส่มะนาวอีก ใส่มะนาวอีกนะคะ นี่จ้ะ นี่จ้า คั้นใส่กันเลยจ้า คั้นใส่กับหัวหอยหัวปลีจ้า มากินนำกันนะจ้า อันนี้คือน้ำพริกหนุ่มจ้า อันนี้ผักนึ่งนะจ้า อันนี้ปูนึ่งจ้า ปูนา อันนี้หมกปลาซิวเด้อจ้า อันนี้คือซุปหอยเด้อจ้า ยำหอย หอยขม โอ้ย หอยเชอรี่ค่ะ ยำหอยเชอรี่ค่ะ มาเลยจ้า กินยำหอยเชอรี่นำกัน แซ่บ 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 เด้อจ้า มากินนำกันนะจ้า ยำหอยก็แซ่บจ้า จะมันจ้ะ จ้ำออกอีกกะปูให้เบิ่งอีกก่อนเด้อ แซ่บ แซ่บ แซ่บหลาย ชมแม่พร ไผมากินยำหอยเชอรี่นำแม่พร แต่ก็อย่าลืมเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่พรแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ